โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับผม วันนี้ช่างเพชรphetburiนะครับ มารีวิว ตู้พันห้านะครับ ที่ว่าสั่งๆกันมานะ ก็ตอนนี้ของก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับทำอยู่เรื่อยๆ ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ อาจจะมีล่าช้าบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีอุปกรณ์มาไม่ครบนะครับ ไม่ว่าจะลำโพงไม่ว่าจะ power นะครับ ตอนนี้มา มาค่อนข้างช้านะครับ ผมต้องใช้เวลาในการรอรอตัว power นะครับ แต่ตัวกล่อง ตัวกล่องตัวนี้ทำอยู่เรื่อยๆนะครับทำอยู่เรื่อยๆ คือถ้าของมาก็พร้อมประกอบนะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดคุยนะครับกับกับคลิปที่แล้วนะ มีคนถามว่า เอ๊ะ มันใช้แต่ไฟบ้านได้อย่างเดียวเหรอ เอาไปต่อในรถได้ไหมนะครับผม อันนี้ เดี๋ยวผมจะเทสตู้ตัวนี้นะครับ ตู้แดงนะ เพราะว่ามันต่อไว้หมดแล้วนะครับผม ก็ ไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านที่ว่า นั่นก็คือไฟบ้านก็คือเสียบ เสียบปลั๊กอย่างนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะ
Bluetooth mode.
อ่า ทุกครั้งที่เปิดนะครับ ทุกครั้งที่เปิดจะเป็นบลูทูธนะครับ เป็นช่องบลูทูธนะ ถ้าจะเป็น line in อย่างนี้นะครับ จะเป็น line in นะครับ อ่าถ้าเป็น line in ต้องกดที่โหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดก่อนนะ หนึ่งครั้ง
Line in.
อ่า เป็น line in แล้วนะครับ เป็น line in แล้ว พอเป็น line in เสร็จปุ๊บ เราสามารถมาเปิดเพลงนะ ต่อสายแจ็คแล้วเสียบเพลงเปิดเพลงเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้เป็นสายเพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง test ทุกใบนะครับ ก่อนส่งว่าใช้งานปกติหรือเปล่า จะมานั่งต่อบลูทูธทุกใบก็กลัวจะเสียเวลาลูกค้านะครับผม เดี๋ยวจะรีบจะส่งให้เลยนะครับ ก็ ผมเรียงลำดับคิวตามวันวันเวลา การโอนนะครับผมวันเวลาการโอนนะ ใครโอนช้าโอนเร็วนะครับ คือไม่ไม่ไม่รับสั่งปากเปล่าหรือไม่รับ เอ่อ บอกว่าจองบอกว่าเออผมเอาผมสั่งนะครับผมชุดชุดพวกนั้นผมจะยังไม่ทำนะ ผมจะทำให้คนที่ว่าโอน จดจากวันที่นะครับผมจดจากวันที่นี่นะครับ ตามวันที่นะครับ ผมจดเป็นวันที่นะ อ่า พอจดเป็นวันที่จะได้ไม่ต้องเกี่ยงนะครับ ว่าใครจะได้ช้าได้เร็ว ใครโอนช้าก็ได้ช้าครับ ใครโอนเร็วก็ได้เร็วตามนั้นเลยแล้วกันนะ โอเคเราก็มา เทสเสียงนะครับ เหมือนเดิมครับเสียงก็ ประมาณนี้ โอเค โอเคนะครับ แต่นี้ ที่ถามเข้ามาก็คือว่าใช้แต่ไฟบ้านได้อย่างเดียวเหรอ นี่ผมชักไฟบ้านออกนะครับ ชักไฟบ้าน แล้วก็นี่ครับ ทำไว้เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ คือในชุดจะมีสายหัวแบบนี้แถมไปให้นะครับ ลูกค้าก็ไปต่อ ไปต่อทำใส่ที่คีบ หรือว่าไปต่อสายไฟกับรถ นะครับ หรือใส่ที่จุดบุหรี่นะครับผม อ่า ติดเหมือนกันนะครับผม ติดเหมือนกัน โอเค ทุกครั้งที่เปิดจะเป็น Line in เอ้ยเป็นบลูทูธนะครับ กด Line in
Line in.
อ่า อ่า อันนี้ใช้แบตนะครับ ใช้แบต
I got the
โอเคครับผม ประมาณนี้ละกัน วิธีการสั่งนะครับ วิธีการสั่งลูกค้าถามมาเยอะเหมือนกัน วิธีการสั่งคือไม่แชทเฟซก็ไลน์ครับไลน์ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เบอร์ที่โทรเข้ามานั่นแหละครับ เป็นเบอร์ไลน์เหมือนกันนะครับผมเป็น ไอ ดี ไลน์เนาะ ส่วนถ้าใครแชทในเฟซนะครับ แชทในเฟซเฉพาะในเฟซนะ แนะนำให้พอโอนส่งสลิปเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้พิมพ์ชื่อที่อยู่ไว้ด้านใต้เลยนะครับผมเพราะผมจะทำการแคปนะครับ จะได้มีทุกอย่างเป็นหลักฐานว่า โอเค โอนมาวันที่เท่านี้เวลาเท่านี้ที่อยู่อันนี้นะครับ ผมจะได้จดถ้าเป็นไปได้เขียนสีกำกับไปด้วยเลยนะครับ ผมเขียนสีไว้ในชื่อที่อยู่เลยก็ได้ครับ ว่าสีอะไรสีอะไรนะครับ เพราะว่าคนคนที่ทำการแพ็คเขาจะได้เข้าใจตรงกันนะครับกันกันความผิดพลาดนะกันความผิดพลาดกันไว้ก่อนนะครับ ดีกว่าแก้นะครับ บางท่านมาไกลๆทั้งนั้นเลย ก็ส่วนชุดตู้ชุดอะไรพวกนี้ผมทำคนเดียวนะครับ ผมอาจจะใช้เวลาบ้าง แต่ว่าส่วนเวลาการแพ็คหรือแพ็คจัดส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนทำนะครับ เป็นเป็นฝ่ายจัดส่งเป็นคนทำนะครับผม บางทีผมต้องมานั่งควบคุมการแพ็คชื่อที่อยู่มันก็งงๆอยู่เหมือนกันครับ บางทีโยนกันไปโยนกันมานะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ พอส่งสลิปปุ๊บ แนะนำให้เขียนชื่อที่อยู่ไว้ด้านใต้ของสลิปเลยนะครับผม เขียนมาพอเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรเสร็จปุ๊บ เขียนสีกำกับไปด้วยครับว่าสั่งสีอะไรนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครใครข้อสงสัยนะ ประมาณนี้แล้วก็วิธีการสั่งก็ประมาณนี้นะครับเอ่อเอ่อถ้าจะโอนเป็นจองนะครับ จะโอนเป็นจองเจ็ดร้อยนะครับ จะโอนเป็นจองเจ็ดร้อยนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็จะโอนมาเต็มจำนวนเลยนะครับ เพราะผม พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ละกัน ขอบคุณที่รับชมครับ ไขข้อสงสัยให้แล้วเนาะ ไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ ช่องช่างเพชรphetburiครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับผม ไงก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ครับผม ไอ ดี Line เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เหมือนกันนะครับ เฟซช่างเพชรphetburi ช่างเพชรเซนโยเพชรบุรีนะครับผม เอ่อถ้าหาช่างเพชรเซนโยเพชรบุรีไม่เจอนะครับให้เขียนเป็นชื่อจริงนะณัฐพลวรพุฒินะครับเดี๋ยวผมติด อ่า เอ่อเขียนไว้ด้านใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่หาเฟซผมไม่เจอนะครับเผื่อไว้ติดตามงานนะครับ ไว้ติดตามงานได้นะครับงานผมก็จะมีทั้งหน้าร้านนะครับทั้งในทั้งตัวตู้ส่งนะครับผมถ้าใครที่ติดตามเฟซจะเข้าใจครับว่าที่ทำไมถึงใช้เวลานานนะครับเพราะผมต้องรับลูกค้าหน้าร้านด้วยเนาะ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ